ดอร์มาชอบอะไรคะอ๋อ for today ค่ะคุณน้อย I want this one this one 20 e n and 4 o r t บาท Wow เหลือเกิจังเลยค่ะคุณดอร์ทุนอ l l นะคะค่ะ And this one f o r you คุณน้อยอุ้ยดีใจจังเลยค่ะน้อยใส่ไม่ได้ค่ะตัวน้อยไม่น้อยเลยนะคะ Take all เอาราวนี้ด้วยมั้ยค่ะคุณดอร์ This looks one c ค่ะยัดลงไหมคะคุณดาร์คเชิญเจเด็ e เรา at meeting mall b a n อ๋อ meeting mall บ bang อ๋อคุณดูได้เดดูมี like second hand shop second hand shop โอเคคุณดาร์มาช h o p second hand นะคะแล้วคุณดาร์ชอบกินชวาร์มากไหมคะ yes ค่ะคุณหน่อย after this we will go to r e f i kitchen r e f i kitchen เป็น Cuisine every m e n u שוב